สวัสดีค่ะทุกคนกลับพบกับคลิปดีๆมีสาระจากช่องติวฟรีกับพี่เดียอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกันในแบบฝึกหัดทักษะภาษาป ห้า ในหน้าที่ 97 นะคะ ก็จะเป็นการขึ้นแบบฝึกหัดที่ สิบสอง ขึ้นบทใหม่นั่นเองนะ โดยวันนี้นะคะเราก็จะตอบคำถามกัน ซึ่งหนังสือที่เราจะใช้ในการอ่านเพื่อนำมาตอบคำถามนั้นคือภาษาพาทีค่ะบทที่ สิบสอง นะในเรื่องภาษาจรรโลงใจค่ะ ทุกคนก็อย่าลืมไปอ่านกันด้วยนะ ภาษาจรรโลงใจนะคะ จะได้รู้ว่าเรื่องราวเป็นมายังไงและเรื่องนั้นต้องการที่จะให้เรารับเอ่อเรียนรู้ในเรื่องไหนนะคะ จากนั้นเราจะมาตอบคำถามกันตอบคำถามกัน ซึ่งคำถามวันนี้มี สาม ข้อด้วยกันนะคะ ไปดูกันที่ข้อที่หนึ่งกันเลย ข้อที่หนึ่งเขาถามว่านักเรียนเคยเห็นเมฆเป็นรูปอะไรบ้าง แล้วรูปเหล่านั้นเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ ทุกคนเคยเห็นเป็นรูปไหนบ้าง เป็นรูปเห็ดเคยเห็นไหม เคยเห็นนะคะ เชื่อว่าทุกคนเนี่ยน่าจะต้องเคยเห็นเป็นหลายๆรูปนะคะ แล้วคำถามคือแล้วรูปร่างเหล่านั้นเกิดขึ้นได้ยังไงกับการที่เราเห็นเป็นรูปเป็ดรูปกระต่ายรูปแมว มันเป็นรูปแมวจริงๆไหม หรือว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่ อ่า มันได้เป็นรูปแมวจริงไหมคะ ได้แบบ เอ้ย มองไปฉันเห็นเป็นหน้าแมวเลย ร้องเมียวเมียวได้ ฉันมองไปฉันเห็นเป็นรูปเสือเป็นสิงโตเป็นมังกรได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ มันจริงไหม มันไม่จริงนะคะ มันเป็นเกิดจากอะไร เกิดจากการที่เราจินตนาการค่ะ เออ มันเกิดจากจินตนาการของเราว่าสมองเราเคยเห็นลักษณะแบบนี้มันจะต้องออกมาเป็นแมว เราเคยเห็นลักษณะของสัตว์ตัวนี้มันคือกระต่ายมีหูยาวๆ พอเราไปมองก้อนเมฆอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยใช้จินตนาการที่เราเคยมีอยู่แล้วมองไปที่ก้อนเมฆ เอ้ย หูยาวๆแบบนี้กระต่ายชัวร์ อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เลยเรียกว่ามันคือจินตนาการ แล้วก็ความรู้สึกความจำของเรานั่นเองนะคะ ดังนั้นการที่เราเห็นรูปต่างๆเรียกได้ว่ามาจากอะไรนะ มาจากจินตนาการค่ะอ่า จินตนาการเนาะ ต่อเต่านะคะ ตัวเดียว แล้วก็นอหนูสระอากออา แล้วก็รอเรือแบบนี้นั่นเอง ต่อไปข้อที่สองค่ะ ระบุประเภทของคำประพันธ์ที่กำหนดให้ อ่า ระบุประเภทของคำประพันธ์ที่กำหนดให้ทุกคนคิดว่ามันควรจะเป็นคำประพันธ์ประเภทไหนนะคะ อันนี้ง่ายๆเลยมีให้เลือก พี่ให้เลือกแค่สองอย่าง คือกาพย์ยานีสิบเอ็ด หรือกลอนสุภาพเท่านั้นนะคะ ตอนนี้ทุกคนต้องรู้แล้วว่ากาพย์ยานีสิบเอ็ด มีลักษณะเป็นยังไง สิบเอ็ด คำใช่ไหม หน้าห้าหลังหก และกลอนสุภาพคือกลอนแปด ซึ่งในวรรคหนึ่งจะต้องมีแปดคำ คำถามคือเขาเรียกยังไงว่าวรรคว่าบาทว่าบทใช่ไหมคะ อันนี้คือหนึ่งบท ทุกคนเห็นใช่ไหม สองบรรทัดยาวๆแบบนี้นะคะ คือหนึ่งบทค่ะ แล้วทีนี้ส่วนที่เรียกว่าบาทคือตรงไหนคะพี่ ไอ้ตรงเนี้ย สมมุตินะ อันนี้คือ บาท บาทก็คือบรรทัดนะคะ อันนี้เป็นศัพท์ในการที่ดูคำประพันธ์ที่ต้องรู้เนาะ บาทเท่ากับบรรทัดค่ะ ดังนั้นถ้าเห็นเขียนไว้บรรทัดเดียวกันให้เรียกว่าหนึ่ง หนึ่งอะไรเอ่ย หนึ่งบาท แล้วถ้าแยกกันสองฝั่งจืดจืด อันนี้เขาเรียกว่าอะไร ถ้ามีแค่ก้อนนี้ ถ้าพี่พูดถึงแค่ก้อนนี้ เรียกว่าวรรคค่ะ อ่า โอเคไหม ถ้าเป็นแค่ก้อนเดียวแบบนี้เรียกว่าวรรค เพราะฉะนั้นหนึ่งบทมีกี่วรรค มีสี่วรรค โอเคเนาะ มีสี่วรรค มีกี่บาท มีสองบาท อ่า ในหนึ่งบทมีสองบาทและมีสี่วรรค นะคะ ในหนึ่งบาทมีสอง สองวรรค ประมาณนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งกาพย์ยานีสิบเอ็ดหรือว่ากลอนสุภาพเลยนะคะ กลอนจะมาในลักษณะนี้เสมอ ถ้าเห็นเป็นเรียงเป็นบรรทัดเรียกว่าบาท ถ้าเห็นอยู่เดี่ยวๆเรียกว่าวรรค โอเค ทีนี้ไปพิจารณาคำประพันธ์ พอจะเข้าใจแล้วเนาะว่ากาพย์ยานีสิบเอ็ดกับกลอนสุภาพต่างกันยังไง กาพย์ยานีสิบเอ็ดตามชื่อเขาเลยค่ะ สิบเอ็ดคำก็คือวรรคข้างหน้าห้าวรรคข้างหลังหกคำ แต่ถ้าเป็นกลอนสุภาพคำข้างหน้าวรรคหนึ่งเนี่ยจะต้องมีคำเจ็ดถึงเก้าคำ อันนั้นเรียกกลอนสุภาพ แล้วทีนี้ทุกคนลองนับคำดู ข้อที่หนึ่งต้องอ่านว่าไง ยามเช้าช่างสดชื่น อ่าเรานับคำด้วยนะคะ ยามเช้าช่างสดชื่นได้กี่คำ ได้ห้าคำถูกไหม อ่ะเราได้ห้าคำ ไปนับข้างหลังต่อสิหน้าห้า แล้วถ้าหลังหกแปลว่าเป็นอะไรทันทีนะ ลองนึกดูนะคะ ผึ้งเริงรื่นดูดน้ำหวาน หกไหม หก เอ้ย หน้าห้าหลังหก อ่ะเพื่อความชัวร์ มาลีคลี่กลีบบาน มาลีแปลว่าอะไรคะ มาลีแปลว่าดอกไม้ ดอกไม้คลี่กลีบออกบาน มีห้าคำ อ่า กลิ่นหอมหวนอวนตามลม มีกี่คำ มีหกคำ หน้าห้าหลังหก หน้าห้าหลังหก แปลว่าคำประพันธ์บทร้อยกรองนี้คือ คืออะไรคะ สิบเอ็ดอะ กาพย์ยานีสิบเอ็ด โอเคไหม มันคือกาพย์ยานีสิบเอ็ดนะคะ ประมาณนี้เนาะ โอเค ทีนี้มาดูลักษณะของอันที่สอง พอรู้ว่าอันแรกคือกาพย์ยานีสิบเอ็ดแล้วทุกคนน่าจะตอบได้ว่าอันที่สองคือกลอนสุภาพ แล้วดูยังไงอะคะ อ่ะ ดูก่อน ตรงนี้หนึ่งวรรคพี่ขอดูแค่วรรคนี้วรรคข้างหน้านะคะ ละอองฝนโปรยปลายจากฟากฟ้า นับซิมีกี่คำ ละอองฝนโปรยปลายจากฟากฟ้ามีกี่คำคะ แปดถูกไหม อ่า ตรงนี้มีแปดคำค่ะ ไปกันต่อ สุริยาทอแสงเกิดเป็นสีมีกี่คำอีก มีแปดคำ อ่า สายรุ้งสวยทาบนภาในทันที ใครอ่านทาบนพาผิดนะคะ ทาบนภานะ ทาบนภาในทันที อันนี้มีกี่คำ เก้าคำ เฮ้ยพี่คะ แปดกับเก้า มันทำไมไม่เท่ากันอ่ะ หนูต้องตอบกลอนอะไรกันแน่ กลอนสุภาพสามารถมีได้ เจ็ดถึงเก้า คำในหนึ่งวรรคนะคะ โอเคเนาะ ธรรมชาติโลกนี้ช่างงดงามเห็นไหม อันนี้มีแค่แปด อันเมื่อกี้ดันมีเก้า ก็ยังคงเป็นกลอนสุภาพ เพราะกลอนสุภาพมีได้ เจ็ดถึงเก้า คำนะคะ โอเคนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ดังนั้นข้อนี้คือกลอนสุภาพค่ะ ประมาณนี้ ส่วนสัมผัสเอยใดเนี่ย น้องๆต้องไปดูฉันทลักษณ์นะคะ ของทั้งกาพย์ยานีสิบเอ็ด หรือว่ากลอนสุภาพเองนะ จะมีในหนังสือเรียนของเรานั่นแหละนะคะ ก็ต้องใช้ในการจำ เพราะว่าฉันทลักษณ์คือลักษณะของคำบังคับที่จะต้องส่งสัมผัสนะคะ คำสัมผัสก็คือคำที่มันใช้สระเดียวกัน เสียงวรรณยุกต์อาจจะคล้ายกันก็ได้ นะคะ ใช้เสียงที่มันเป็นสระเดียวกัน สะกดในมาตราตัวสะกดเดียวกัน เพื่อให้เกิดความไพเราะนะ นั่นคือลักษณะของคำสัมผัส ซึ่งต้องดูในฉันทลักษณ์ แต่ละบทร้อยกรองมีฉันทลักษณ์ที่ไม่เหมือนกันนะคะ โอเค ทีนี้ออกมา มาดูกันที่ข้อที่สาม ข้อที่สามเนี่ยบอกให้เขียนบทร้อยกรองจากที่ชอบจากข้อที่สองและบอกเหตุผลที่ชอบ อ่า ชอบบทไหนคะ ระหว่างบทที่หนึ่งกับบทที่สองชอบอันไหนมากกว่ากัน ชอบอัน อ่า อันแรกเพราะตอนเช้าช่างสดชื่นเราใช้คำสวยเห็นภาพอะไรอย่างนี้ก็ว่าไป ชอบอันที่สองละอองฝนโปรยปรายเพราะชอบฤดูฝน อ่า แล้วอย่าลืมว่าเราเราต้องบอกเหตุผลที่ชอบด้วยใช่ไหม นั่นแหละนะคะ เลือกมาหนึ่งถึงสองค่ะ หนึ่งหรือสองดี อ่ะสมมุติพี่ชอบอันที่หนึ่ง อ่า เลือกบทร้อยกรองที่ชอบนะคะ ชอบบทที่หนึ่ง ปึ๊บ เพราะ เพราะจริงๆเขาให้เขียนบทร้อยกรองด้วยแต่ว่าพี่อาจจะไม่ได้เขียนนะคะ น้องๆก็อย่าลืมเขียนกันด้วย เนี่ยแหละ บทที่หนึ่งกับบทที่สองมาจากไหนคะ เอามาจากนี่ค่ะ เอามาจากข้อสองเลย จากข้อที่แล้วใช่ไหม นี่เลือกเอาหนึ่งกับสองชอบอันไหนนะคะ อ่ะ มาเขียนกันต่อ ชอบข้อที่หนึ่งเพราะใช้คำ ใช้คำเข้าใจง่ายนะคะ ใช้คำเข้าใจง่าย แต่ แต่ทำให้เห็นภาพชัดเจน ถูกไหม แต่ทำให้เห็น เห็นภาพ ชัดเจน อ่า แต่ทำให้เห็นภาพ อย่าง ชัดเจน นั่นเอง โอเคไหม ประมาณนี้นะคะ ข้อที่สาม ง่ายไหม ง่ายนิดเดียวนะคะ ดังนั้นเก้า ข้อ เอ่อ หน้า เก้าสิบเจ็ด ก็จะมีเพียงเท่านี้ ไว้กลับมาเจอกันที่หน้า เก้าสิบแปด ใน อี พี ต่อไป อย่าลืมกดติดตามหรือ subscribe เราไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย